อุ้ยวนน้ำใส่ผมแล้ว อุ้ยวนวนวนใส่สายผม อุ้ย อุ้ยวนน้ำใส่ อุ้ยโดนโดนอุ้ยโดนโดนตรงสาหร่ายงัด งัด เลยครับผม โอ้โหอุ้ย นี่ครับผมอือหืออือหือนี่ครับผมปลาขึ้นเรือครับ เช่นเคย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นฮึบ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับ นี่ครับ น้าแซมครับผม อืม ส่วนนู้นครับอีกคนหนึ่งครับ ป๋าอ้วของเราครับผม มาจากฉีดวัคซีนครับ แจวเรือต่อเลยครับผม วันนี้ครับมาออกกำลังกายนิดหนึ่งครับผม อ่า แล้วก็วันนี้ลงห้วยเสนงนะครับ อยู่ที่ห้วยเสนงนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ห้วยลำพอกนะครับ วันนี้ครับ อากาศครึ้มๆนะครับผม ฝนลงเม็ดแล้วครับผมลงลินลินครับ แต่ก็จะลุยกันต่อครับผม ส่วนอุปกรณ์วันนี้นะครับ เช่นเคยครับ เหมือนเดิมครับผม อุปกรณ์วันนี้ที่ใช้นะครับน้าแซมครับ วันนี้ใช้คันอะไรครับผม
BISON S ทู ครับ
รู้ๆกันอยู่ครับผม ส่วนอาวุธก็เช่นเคยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ฮึบ อืม คู่ใจไปเลย ตัวหนังสืออาจจะกลับด้านนะครับ เพราะใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับผม คัน BISON S ทู นะครับผม
พี่เห็นผมใช่ไหม
รู้ๆกันอยู่ครับ จะมีผลงานหรือเปล่าครับ ก่อนที่จะไปชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สภาพหมายครับ ลืมบอกไปครับ ดูนะครับ นี่ครับผม สารงสาหร่ายครับผม หนาๆเติบๆเลยครับผม จะงัดได้หรือเปล่าครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ ไป let's go สวย ผมตามตูด
เห็นแม่เลย
ใช่นี่
เออ
อุ้ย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 วนน้ำใส่ผมแล้ว น้าซ้ำดูน้าซ้ำดู <laughs> น้าแซมโดน ฮึบ ฮึบ น้าแซมบอกเห็นแม่เขาเลยครับ โอ้ยตบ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 น้าแซมซ้ำดูน้าแซมซ้ำ เห็นแม่เขาเลยครับ อุ้ย เอาดิเอาดิ โอ้โห สุดจัด <laughs> ไม่ใช่ฟ้าหลังฝนนะครับ ฝนกำลังตกเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวดูกันต่อครับ โอ้โห ขึ้นในสาหร่ายวะ โอ้ยแซมผมได้หางว่ะ ผมได้หางว่ะ
ได้หาง
ได้หาง ผมเตียวหัวแต่ลมมันพัดอ่ะ <laughs> โอ้โหตายตายลอกลอก
ปลาไหลโกโก้ก็มีก็
อุ้ยวนน้ำใส่ อุ้ย อุ้ยดุจัด
สมอง มันหนักสมองอยู่เลย
อือหือ ไม่เอาครับวนน้ำใสครับไม่เอาครับผมโอ้ย
ใช่ไหม
อุ้ยแสบวนน้ำใส่แล้วเร็ว ช่วยหน่อยช่วยผมหน่อย
เออแซมนั่งงั้นแหละเออถูกแล้ว
มีอารมณ์แล้วเนาะแซมเนาะนู่นนู่นละ ปันไดพอพอมีอารมณ์อุ้ยอุ้ยวิ่งใส่เฉย เออ ดุแล้วนะ มาแซมมาแต่ว่าหันหันให้นะแซมตีหน่อยวะ
โอเคโอเคโอเค มันรีบไม่ได้เว้ย
โอเคโอเคโอเค นี่แซม อุ้ยโดนโดนอุ้ยโดนโดนโดนสาลายงัด งัด ย้อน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  มาแล้วครับผม BISON S สอง อืมเช่นเคยครับผม โอ้โหอุ้ย นี่ครับผมอือ อืมอืมนี่ครับผม คัน BISON S ทู นะครับผมเวทสิบสอง ยี่สิบห้าครับผม ดูเหยื่อครับผม ทะลุปากครับผม สับโหดๆครับ BISON S ทู ทะลุอยู่แล้วครับผม นี่ครับ
ผมนึกว่าลืมไปลืมต้น
วันนี้นะครับผม ก็มา มีมือหนึ่งห้วยเสน่ห์ครับแล้วก็น้าแซมครับผมนานๆทีได้ออกนะครับผมน้าแซมวันนี้ก็จัดชุดมาครับ BISON S ทู เหมือนกันครับผม ดุดุทั้งนั้นครับทีมงานนี้รู้สึกว่าจะสับเถื่อนเหลือเกินครับผม <laughs> BISON S ทู ครับผมยกปลาขึ้นเรือครับ เช่นเคย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้น ก็เสียวอยู่นะครับเสียวตะของานครับเพราะตะขอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะบางนะครับผม ยกเลยแล้วกันฮึบ นี่อือ อือหือ เรียบร้อยครับผมนี่ครับคันก็เป็น
ไอ้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ยัง
BISON S ทูนะครับผม
แซม
เวท สิบสอง ยี่สิบห้าครับผม รู้เรื่องครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันต่อครับ
เฮ้ยไอ้นี่ใหญ่ว่ะนะช่วยช่วย
เอาเอาเอานี่เอานี่เอานี่
ฮะ
เอาดิ
ไอ้นี่เหรอ
เออผมอยากให้แบ่งกันโดนผมไม่ได้ว่าอยากไอ้อะไรหรอก
ผมไม่ได้ผักชอบของน้าแล้วนี่
เรา เอาเบ็ดผมตีไหมล่ะ
ฮะ
เอาเบ็ดผมตีเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก
คำเดียวหายเลยไม่เอา
น้าตีเลย โอ้โห
เอา ตีมาเดี๋ยวผมกดให้
โยนเปลี่ยนเตะไปกัดเตะอีกสวย
เฮ้ย ไม่หรอกยังไงก็ไม่กัดติหรอก ถ้ากัดติก็แสดงว่าอยู่ที่ดวงเลย
ดวงคนหมานกับคนนั่ง
มองไม่เห็น
นั่นเอาหนึ่ง
ผมมองไม่เห็น โดนโดน แมนด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยสาหร่ายเหรอ มาเก็บเก็บซ้ำซ้ำซ้ำ <laughs> โอ้ยนอนเอา ไม้นี่เป็นไงไม้นี่
โอ้เมื่อกี้มันกัดสะเทือนมือเลย
เฮ้ยตบตบตบ ไม้นี่เป็นไง ปิดเลยใช่ไหม
ปิดเลยปิดเลย
โอเค
ซ้ายเลยที่เดิม
แซมจะปิดบัญชีแล้วครับไม้นี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้คอกรู้สึกว่าจะกดนานเอาเรื่องเลยครับ
โอ้ หายเอ้ย
สวยนี่แหละ อืออุ้ย หยุดหยุดเคาะเคาะหยุดหยุดเคาะเคาะจะตามเอาอีกเฮ้ยมาเลอะเทอะเลย ดึงแล้วเก็บเลยนะน่าจะติดสาหร่ายแล้วแหละ อุ้ยเป็นไงเป็นไงนะ
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่เลย
เอาเหรอ
ต้องโดน อุ้ยตบครับผม ตบซะแซมหวัดเลย ต้องอย่างนี้ โอ้ย
ไหนนี่ไง
ดอกนี้เก็บ หุย บึ๊บนี่ไงโดนแล้วนะแซมหลังอย่างเดียวสับเลยนะเอ้ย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 เอาอีกไปสัตว์เอทู โอ้ยอุ้ยเก็บตายอุ้ยงัด งัดนี่ครับผมมาดูครับนี่โอ้โหปลายังไม่ขึ้นน้ำเลยครับสารงสาหร่ายเยอะเลยครับผม อุ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับอุ้ย ติดสาหร่ายครับสาหร่ายครับ BISON เอ ทู งัดได้ไหม BISON เอ ทู งัดได้ไหม ดูดู อยู่ไหมนะอยู่ไหม อยู่ไหม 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 อยู่บนโน อยู่บนโน เป็นจังใด เรียบร้อย นี่ครับผม BISON เอ ทู ครับ
แม่บนน้ำอยู่นี่
น้าแซมงัด ตึงๆไปเลยครับผม นี่ครับ มาแต่สาหร่ายครับปลาเดี๋ยวตกกันใหม่ครับ เดี๋ยวไปแก้มือไปแก้มือ โอเคครับ นี่ครับ ไขข้อส่งข้องใจครับผม BISON เอ ทู นะครับนะนะผมขอดูเหยื่อหน่อย ไขข้อข้องใจครับผมว่าทำไมเมื่อกี้ปลาถึงหลุดนะครับ น้าแซมครับรู้ๆมันอยู่ครับโคตรซาดิสครับผม ไม่ได้ซาดิสแต่ตกปลานะโอ้ยซาดิสแต่ตกปลาอย่างเดียวดิ นี่ครับผมนี่ครับ ดูครับผม ตะขอครับ ง้างมาแล้วครับผม
กินอีกไหมนี่
อืมตะขอครับง้างมาแล้วครับ Nope. โอ้โหเกสรเกสรหักเบิดครับผม ไม่ต้องสืบครับทำไมถึงหลุดครับผมแค่นี้ก็รู้ครับผม โอ้โหน่าจะยากครับตัวนี้แต่เป็นไงนะ BISON เอ ทู ก็ยังมันอยู่นะ
ยอด
โอเคครับเดี๋ยวไปตามกันต่อไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่าครับผม <laughs> นี่ครับ หลังจาก หลุดไปครับตะของ้างนะครับผม น้าแซมบอกโอ้โหไม่กัดอีกเลยครับ นี่ครับตามกันมาถึงป่าครับเข้าปงเข้าป่าลุยกันมาครับผม อ่ะสรุปคลิปเลยแล้วกันวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าไฟหน้าเดี๋ยวน้าแซมจะมาล้างแค้นนะครับผมถ้าโอกาสดีวันหยุดพร้อมกันนะครับเจอกันแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ BISON เอ ทู เอาเรื่อง